ดิ
3 2 1 action
มา นี่ หมี่พัน น่ากินมากเลย ลองชิม
หมี่พันเมืองลับแลนะครับ
ใช่ใช่
อันนี้เป็นการรีวิวกินหมี่พันเมืองลับแล
<laughs> เอ้ย จะเป็นแบบนี้ อุ้ยเป็นหมี่ข้างใน
มันอร่อยหรือเปล่า
ไม่เผ็ดอ่ะขอกินหน่อย อันนี้ไม่เผ็ดอ่ะแต่ปลาขอกินหน่อย
ถ้าโกหกเนี่ยถ้าโกหกมันจะเป็นยังไงนะเขาบอกว่าเนี่ยมันเขตห้ามโกหกถ้าอร่อยไม่จริงเนี่ย มันจะเป็นยังไง
อร่อยมาก
อร่อยจริงไม่โกหกใช่ไหม
อันนี้ของเด็ก
ขอกินหน่อยค่ะ
อันนี้ของเด็กไม่ใส่พริก
และนี้เขตห้ามโกหกนะครับถ้าใครโกหกเนี่ยจะ
ของเด็กน่ากินมากเลยนะปัง
Wow.
เอาพี่มาตังชิม
มันน่ากิน
พี่มาตังชิมหน่อยให้พี่มาตังชิมนี่อ่ะโชว์นะตัง
นับตังโกหก
ลองชิมของเด็ก
นับตังโกหก
น้าตังโกหกเหรออร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยนะ
อร่อยมากเลย
นับตังโกหก
ไหน
มันไม่
เบบี้ตังลองไปชิมก่อนไปเบบี้ตังไปชิม
พี่ตังชิมไหม
เบบี้ตังลองไปชิมก่อน
พี่ตังชิมไหมคะ
อร่อยไหมคะ
ลองไหม
เบบี้ตังลองชิมว่าอร่อยไหมเนี่ยถามเบบี้ตังก็รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า
หันไปหาพ่อ
ไม่อร่อย
ว้า
ยังไม่ทันกินเลย
ยังไม่ทันกินเลย
ให้พ่อลองชิม
ไม่อร่อยแล้วเหรอ
ตัวเองให้พ่อลองชิม ว้ายหล่นนะทำไมมันติดกัน
เดี๋ยวพ่อลองชิม หมี่พันเมืองลับแล เข้าปาก งับ
นี่ไง เอาเลยไหมครับเอาเลยไหมครับ
มันก็คือผัดหมี่ ก็คือผัดหมี่
ยำมี
ผัดหมี่ แต่มันแค่มีแป้ง เนี่ย มีแป้งมาพันแต่ก็อร่อยโอเค อร่อย
ไอ้ไหม ไอ้ไหม
อร่อย
น้ำตาลอย่าเหยียบของพ่อนะ
มันเหมือนพวกหมี่แดงอะรสชาติมันคล้ายๆหมี่แดง
เอาเต็ง ก็ได้ไง
หมี่แดงผัดหมี่ชมพูหมี่ชมพูไม่หมี่แดง
นี่แหละเขาเรียก ของเด็กก็อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
มันตั้งอยู่ดีหนูไอ้ไหม
โอเค อันนี้ครับประตูเมืองลับแลครับเขตห้ามโกหก
โกหก
แต่ตรงนี้มีหนึ่งคนแล้วโกหก
Oh no! มันอร่อยมากเลย
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ ใช่ด้วย โกหกว่าไง
เดี๋ยวก็เชื่อหนู
โกหกว่าไงครับ
บอกว่า
อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆอร่อยจริง
อร่อยไหมเขาแกะให้ เอาเถอะ น่าแกะให้
เป็นไร
มันเหมือนมีอันนี้ด้วยนะเหมือนมีแก๊บหมูด้วยหรือเปล่า
เขายำ ใช่เขายำใส่กากหมู
เหมือน มีแก๊บหมูด้วย อันที่สองนะครับ ลงท้องครับ ครับ
เนี่ยถ้ายำไว้สักนิดอ่ะมันจะนิ่มตัวเอง
อ ร่อย
ตัวเองมันจะนิ่ม
อร่อยไหมเบบี้ตังอร่อยไหม
มาตามลองกินอย่างนี้บ้างมันไม่เผ็ดมากหรอกเอาไหม
เบบี้ตังอย่าเล่นสิขา มาปิดกล้องทำไมเรา
เอาอีกไหม เอาอีกไหม